สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางบ้านทุกคน <coughs> ที่อยู่ทางไกลทางไกล วันนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองอีกคือเก่าพี่น้อง มาเฮ็ดงานอยู่วัดอีก บ่ทันได้ลงท่งลงท่าเด้อ พวกมักธรรมชาติอยู่ในท่งในท่า อดทนซะก่อน ให้มาซอยวัดกัณฑ์เทศน์มหาชาติ ให้หลวงพี่เพิ่นซอย กะซั่นก็บ่แล้วดอก อ้าว ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งพระทั้งโยม ซอยกัน งานก็ใกล้เข้ามาแล้ว มื้อนี้วันที่ 1 หมานกันบ่น้อ พวกอยู่ทางบ้าน มีผู้ใดถืกหวยรวยเบอร์บ่ มื้อนี้วันที่ 1 ร่วมใจกันเด้อพี่น้อง ช่วยกัน
จับเนี่ยหมอมันเข้าคลิปมันจับเนี่ย จับเลยเข้าคลิปมันจับซอยกัน ไปคลิปพร้อมเนี่ย
นี่แต่ ผมยังจะนิ้วผมเหรอ เอามุม ยังไงมาเลยครับ ไล่กลางมาเลย
ดึงออกไปให้เบิด
ลูกหมดแล้ววะ
เบิดที่นี่
แม่นบ่ เดี๋ยวนี้หมอ มีสองเที่ย
หมด
หมด
แม่นเลย ดึงมาดู
สองเที่ยเบิด
หมดครับ
อันเดแม็กนี่
ชื่อช่องหยังไทย ชื่อช่อง
บ้านน้อยดอนคอง เปิดตัวแม่ เอามาโทรศัพท์ที่พิเอาใส่ให้
ฮะ
เอาโทรศัพท์มา
ใส่แบบไหน
โอ้ย เปิดยูทูบขึ้นก็พิมพ์ตัว คันซั่นบ่เห็นนะ
เดี๋ยวนะครับ
เอาโทรศัพท์มาเบิ่ง
พิมพ์เอาติ
เอา
อย่าไม่ครับ
มันบ่แม่นเฟซบ่ได้ มันสิพอไปก็ได้
ครับ
เปิดขึ้น ใส่เลยยูทูบ แม่นบ่เนี่ย
นี่แหละยูทูบ
โอ้ย เหลี่ยมตา
เอามุมๆ เลย บ่ครับพี่ บ่ถืก บ่ถืกไหม
พิมพ์
ยังไม่ เอาตรงนี้ละ
แรง
พิมพ์ตัวคุณของไหม บ่ได้เล่นมันจักเทื่อเด้อ
มันมาเองดิ
มันก็บ่มาเองแล้วมัน
ไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยเหรอครับ
เอาทั้งธรรมจักร
ครับหลวงพี่
อันนี้ใส่ตัวเดียวบ่
หลวงพี่ครับ
นี่ตัวนี้
เอาใส่ตัวเดียว
ใส่ตัวเดียวบ่
อืม
บ่
หลังคาแดงๆ
เป็นหลังคาแดงๆ เลยติ
เอากับบ้านน้อย <laughs> เนี่ย เป็นศาลานะ
นี่ก็แม่น
นี่ก็แม่นนะ โอ้ คนเบิ่ง 200 กว่า เออ เร็วกว่า ไปนี่มันที่มือเพน มีวิดีโอ
บ้านน้อยหยังก็บ้านน้อย
ดอนคอง <laughs> นี่วันพระมื้อนี้ โอ้ วันพระบ่ทันได้ลงนี่หว่า
ถึงทางบ่ล่ะ
นี่ก็แม่นทั้งนั้นแหละ ปล่อยงัวปล่อยควายออกไปเลี้ยงมัน
มีทางผู้ใดนี่ตอนนี้
ย้ายผาย <laughs> ปล่อยงัวออกไปเลี้ยง หาอยู่หั่นล่ะ อันที่ถ่ายอยู่วัดนี่ก็อยู่ มีอยู่ในหั่นล่ะ บ่ มันยังล่มอยู่แหม มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้
พาพี่น้องมาปล่อยงัว
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนบ่
ครับ
เพราะว่าเฮาสิได้ขยับนะ ลางหาเอาไปติด มันติด คันว่ามันต่ำไป เฮาก็สิหมุนตัวนี้ขึ้นจังซี่นะ เข้าใจบ่
ครับ
ว่าถ้ามาจากมันต่ำไปว่าซั่น หมุนตัวนี้ขึ้น
ตัวนี้ต่ำ
เออ พอมันพอดีมันอยู่จุดกึ่งกลางนะ
วางไว้ก่อน